โอ้โห พูดถึงไอศกรีมกะทิแล้วใครจะอดใจไหวล่ะครับ ทั้งหอม หวาน มัน แล้วก็เย็นชื่นใจ โดยเฉพาะถ้าได้ทำกินเองสดๆ ใหม่ๆที่บ้าน วันนี้เราจะมาเปิดสูตรลับการทำไอศกรีมกะทิ เนื้อเนียนสุดอร่อยกันครับ แต่พอคิดว่าจะทำเองที่บ้านปุ๊บ หลายคนก็อาจจะเบรกเอียดไปก่อนเลย เพราะติดตรงที่ว่า เออ ไม่มีเครื่องทำไอศครีมแล้วจะทำได้ยังไงล่ะเนี่ย จะบอกว่าไม่ใช่ปัญหาเลยครับ เพราะว่าสูตรที่เราจะมาดูกันวันนี้นะครับ ง่ายแบบไม่น่าเชื่อเลย แล้วก็ไม่ต้องพึ่งอุปกรณ์พิเศษอะไรทั้งนั้น รับรองว่าใครๆก็ทำตามได้แน่นอน โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าที่ส่วนแรก นั่นก็คือการเตรียมวัตถุดิบ บอกเลยว่าน้อยมากๆครับ นี่เลยครับ วัตถุดิบหลักๆของเราก็จะมีกะทิ น้ำตาล เกลือเล็กน้อย แป้งข้าวโพด แล้วก็กลิ่นวานิลลาเอาไว้เพิ่มความหอม แค่นี้เอง คือหาซื้อง่ายตามร้านค้าทั่วไปเลยครับ พอของครบแล้วก็ได้เวลาเข้าครัวกันแล้วครับ มาถึงขั้นตอนการผสมแล้วก็เอาไปตั้งไฟกันเลย มาดูกันครับว่าต้องทำยังไง จุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับก็คือ เราต้องผสมทุกอย่างตอนที่กะทิยังเย็นๆอยู่นี่แหละครับ คือเทกะทิ น้ำตาล เกลือ แป้งข้าวโพด ลงหม้อไปเลย แล้วก็ใช้ตะกร้อคนๆๆให้ละลายเข้ากันดีซะก่อนนะครับ ย้ำว่าก่อนตั้งไฟ พอเข้ากันดีแล้วค่อยเอาไปตั้งไฟอ่อนๆ แล้วก็คนไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวส่วนผสมก็จะข้นขึ้นมาเอง และนี่คือหัวใจสำคัญเลยนะ ต้องใช้ไฟอ่อนเท่านั้นเลยครับ เพราะว่ามันจะช่วยไม่ให้ส่วนผสมของเราไหม้ติดก้นหม้อไง แล้วที่สำคัญสุดๆเลยก็คือ เนื้อไอศครีมจะเนียนสวยไม่จับตัวเป็นก้อนครับ พอส่วนผสมข้นได้ที่ตามที่เราต้องการแล้วนะครับ ปิดเตาแล้วก็ยกออกจากเตาทันที จากนั้นค่อยใส่กลิ่นวานิลาตามลงไปครับ ที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่ากลิ่นหอมๆของวานิลามันจะได้ยังอยู่ครบถ้วนนะครับ หลังจากนั้นก็แค่พักส่วนผสมทั้งหมดไว้ให้เย็นสนิทเลย เอาล่ะครับ มาถึงขั้นตอนที่จะเปลี่ยนส่วนผสมธรรมดาธรรมดาของเรา ให้กลายเป็นไอศครีมเนื้อเนียนนุ่มแล้ว นั่นก็คือการแช่แข็งแล้วก็นำไปปั่นนั่นเอง พอส่วนผสมของเราเย็นสนิทดีแล้วนะ ก็ได้เวลาเอาไปแช่แข็งรอบแรกกันก่อนเลย ขั้นตอนนี้เหมือนเป็นการเตรียมเนื้อไอศครีมให้พร้อมสำหรับเคล็ดลับความเนียนของเราครับ รอบแรกเนี่ย เราจะแช่ไว้สักประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมงครับ ในช่องฟรีซเลย ให้ส่วนผสมมันเริ่มแข็งตัวเป็นเกล็ดๆ โอเค หลังจากที่เราเทส่วนผสมใส่กล่องมีฝาปิดแล้ว แช่ไป สามถึงสี่ ชั่วโมงแล้วเนี่ย พอนำออกมาปุ๊บ จะเห็นเลยว่ามันเริ่มเป็นเกล็ดน้ำแข็งแล้ว ทีนี้ล่ะครับ คือเคล็ดลับสำคัญ เราจะเอาส่วนผสมกึ่งแข็งกึ่งเหลวเนี่ยไปปั่นในเครื่องปั่นเลย หรือถ้าใครไม่มีเครื่องปั่น ใช้เครื่องตีมือก็ได้เหมือนกันนะ ปั่นไปเลยครับ จนเนื้อของมันเนียนละเอียด คือขั้นตอนนี้แหละครับ ที่มันมาแทนการทำงานของเครื่องทำไอศครีมทำให้เนื้อไอศครีมของเราเนียนนุ่มสุด โอ้โห พอปั่นจนเนื้อเนียนสวยแล้วเนี่ยนะ บอกเลยว่าใกล้ความจริงมากๆแล้วครับ เหลือแค่การแช่แข็งรอบสุดท้าย เพื่อให้ไอศกรีมของเราเซ็ตตัวสมบูรณ์แบบ ก็แค่เทส่วนผสมที่เนียนแล้วกลับลงไปในกล่องเดิม เกลี่ยหน้าให้เรียบๆหน่อย แล้วก็เอาเข้าช่องฟรีซอีกรอบ แต่คราวนี้แช่ทิ้งไว้ข้ามคืนไปเลยครับ รับรองว่าตื่นมาได้ไอศกรีมที่เซ็ตตัวเป๊ะแน่นอน และแล้วก็ถึงเวลาที่เราจะมีความสุขกันแล้วครับ พอไอศครีมแข็งได้ที่ ก็มาถึงขั้นตอนการจัดเสิร์ฟให้อร่อยสุดฟินกันเลย ถ้าเอาแบบคลาสสิกคลาสสิกเลยนะ ก็ต้องกินคู่กับข้าวเหนียวมูน หรือจะใส่ถั่วแดง ลูกเดือย ก็เข้ากันมากๆ หรือบางคนอาจจะชอบกินกับขนมปัง ก็อร่อยไปอีกแบบนะ คือตรงนี้แล้วแต่ความสักคิดสร้างสรรค์เลยครับ เป็นไงครับ ไม่ยากเลยใช่ไหม ง่ายมากๆ เนื้อเนียนนุ่ม แล้วก็ทำเองที่บ้านได้จริง ๆ เป็นสูตรที่ทำแล้วสำเร็จแน่นอนครับ ทีนี้คำถามสุดท้ายที่น่าคิดก็คือ ไอศครีมกะทิ homemade ถ้วยแรกเนี่ย จะกินคู่กับอะไรดีนะ